แกนนำนปชนะครับยืนยันว่าไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีคนกลางเพราะไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยขณะเดียวกันนะครับได้ออกมาตำหนินายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่เข้าให้ข้อมูลทุจริตโครงการรับจำนำข้าวต่อปปช.ทั้งที่ตัวเองนั้นก็มีคดีทุจริตระบายข้าวในสมัยเป็นรัฐบาลเช่นเดียวกันครับ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ตำหนินายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ไปให้ข้อมูลกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในคดีโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ทั้งที่ตัวของนายอภิสิทธิ์มีคดีระบายข้าวไม่โปร่งใสในโครงการประกันราคาสินค้าเกษตรติดตัวอยู่ ส่วนปปช.ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นสองมาตรฐานเร่งรัดคดีของรัฐบาลชุดนี้แต่ปล่อยให้คดีรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ล่วงเลยมาถึง4 ปีโดยไม่มีความคืบหน้า พร้อมกันนี้ได้ตั้งข้อสังเกตว่านายอภิสิทธิ์มีความอาฆาตรัฐบาลเพราะหลังจากศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องการเลือกตั้งเป็นโมฆะนายอภิสิทธิ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าจะหาช่องทางอื่นเอาผิด ประธานนปช.นะครับยังมองถึงการที่นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ประกาศไม่ยอมคืนพื้นที่สถานที่ราชการและจะชุมนุมต่อจนกว่าจะได้รับชัยชนะว่า เป็นเพราะตกลงไว้กับชนชั้นนำที่อยู่เบื้องหลังว่าจะต้องการล้มรัฐบาลให้ได้ และหวังว่าจะไม่ต้องรับผิดในคดีสั่งการสลายการชุมนุม อย่างไรก็ตามนปช.ยืนยันไม่สนับสนุนแนวคิดเชิญคนดีมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลางเพราะแม้จะเป็นคนดีเพียงใดแต่หากไม่ได้มาจากระบอบประชาธิปไตยประชาชนก็ไม่สามารถรับได้
คุณเป็นเทวดามาจากไหน แต่ถ้าประชาชนไม่ได้เลือก ประชาชนก็ต้องปฏิเสธอยู่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ คุณเป็นเทวดาอยู่ในวิมานก็อยู่ไป แต่เราต้องการรัฐบาลที่อยู่กับคนเดินดินกินข้าวแกงแบบไพร่ เพราะฉะนั้นเป็นเทวดาก็ไม่สามารถที่จะมาดูแลไพร่ได้ ตรงข้ามเรากลับต้องการคนเดินดินธรรมดานี่แหละแบบพวกเรามาดูแลประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งนะคะต้องมาจากการเลือกตั้ง
ประธานนปช.ยังตำหนิการใช้ธงชาติไปผูกขาดแสดงสัญลักษณ์ว่าเป็นคนรักชาติโดยไม่เหมาะสม อาทิการทำไปเป็นลายของรองเท้าหรือนำไปผูกกับตัวสุนัขซึ่งถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติธง ด้านนายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปช.มองว่าการที่ผู้ชุมนุมบริเวณทำเนียบรัฐบาลกลับเข้าพื้นที่ได้อีกหลังรัฐบาลเข้าขอคืนพื้นที่เมื่อวานนี้ไม่ใช่ชัยชนะของม็อบประชาธิปัตย์แต่เป็นเพราะเจ้าหน้าที่ต้องการเพียงตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ต้องการใช้ความรุนแรงผลักดันให้ออกไปโดยเด็ดขาด ต่างกันกับรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์ที่ใช้กำลังสลายการชุมนุม นายแพทย์เหวงยังประณามการก่อเหตุรุนแรงยิงใส่หลายจุดทั้งที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกบ้านพักนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลอาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และบ้านพักของนายประมลสุธีวงศ์ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย โดยเชื่อว่าเป็นการกระทำของฝ่ายม็อบประชาธิปัตย์เพื่อสร้างสถานการณ์ นายยศวริศชูกล่อมแกนนำนปช.ได้ออกมาเตือนสติคนพื้นที่ภาคใต้ที่ยังคงสนับสนุนนายสุเทพ โดยขอให้ย้อนกลับไปคิดถึงคดีโกงที่ดินเขาแพงจังหวัดสุราษฎร์ธานีการทุจริตสร้างโรงพักทดแทนการกักตุนน้ำมันปาล์มซึ่งเกี่ยวข้องกับนายสุเทพทั้งสิ้น แสดงให้เห็นว่านายสุเทพไม่ได้เป็นคนดีรวมทั้งการตรวจพบอาวุธและยาเสพติดในพื้นที่ชุมนุมที่พิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบและสันติ